ตอนนี้มาถึงห้างบิ๊กซี ใกล้ๆกับเวทีแล้วค่ะ วันนี้มาดูไลอ้อนที่อิมพีเรียลสำโรง แม่นั่งคอยแล้วค่ะ แม่มาจากประชาชื่น
เหรอ
แม่ FC มาคอยแล้วค่ะ คอยห้างเปิดนะคะบิ๊กซีเปิดก่อน ห้างเปิด 10:30 FC ไลอ้อนค่ะ
คนนั้นน่ะที่ให้กระเป๋าเอชื่ออะไรนะ
เฮ้ยใช่ไหมใช่
เอาเอสักช็อตดิ
ดีใจใช่ไหมดีใจดีใจ
ดีใจอะสิว่าเขาชมว่าเราสวย
เอาหวัดดีหวัดดีก่อน
อ๋อเหรอ
ดีใจที่เป็น เดี๋ยวดีใจที่เป็นไม้แหละ
ดีใจที่เป็นไม้เลย
นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยอย่าเหนื่อยนะ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูใน YouTube เกตบอกให้ไปไหว้ไลอัน
เอาไหว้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 
เร็วๆไปไหว้ไลอัน
ไหวไหว
เร็วๆเกตบอกว่าไปเร็วๆไปไหว้ไลอันก่อนไปไหว้ไหว้ นี่ก็ยก
ดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีค่ะ เอาแต่เขาก็ไม่ได้แจ้งสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็รอจังหวะ
จริงอะ
จริง
โอ้ เบาอ่ะคุณเกดเบา
นี่ไงเขา
สวัสดีไลอัน
เขาก็
สวัสดีไลอัน
รอจังหวะว่าเราจะว่างยังไงอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้เขาจะไม่แกล้ง
มาฟังบอกหวัดดีดิ
คนอื่นถ่ายรูป
เฮ้ยใครคน
ถึงหน้างานแล้วนะคะ วันนี้ไลอ้อนแสดงอยู่ที่สำโรงค่ะ แม่แม่มาจองกันรอบนอกแล้วค่ะ มีป้ายชื่อเลย
แกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะมองเห็นเหรอแล้วก็นั่งบัง แม่มีใครปูเสือให้นั่งแล้วแหละ แม่ปูเสือนั่งกันแล้วค่ะ ห้ามนั่งโว้ นอนได้ไหมแม่อ้าวแม่คนสวยมาแล้ว วันนี้อยู่ใกล้บ้านเลยแม่ มาเองเลย
มาเอง
แถวเลย ชื่อแม่อะไรนะ
พี่กุลแม่พี่กุล
แม่พิกุลชื่อโบราณมากเลยค่ะ ชื่อมันดอกพิกุลนะคะ
ก็สองพ่อเขาตั้งไงคนโบราณอ่ะ
คนโบราณ แม่แม่และอันมายืนกันแล้วค่ะ
ออกกำลังขาก่อนตอนนี้
อันนี้เต้นกระตุกแล้วค่ะเต้นกระตุก เดี๋ยวไลอ้อนมาแรงหมด
แต่ปวดเข่าจริงๆแหละ
มาเลย
อันนี้กวนข้าวเหนียว เฮ้ยไปเต้น เจ๊ เดี๋ยวไปเต้นตรงไลอันมาเดี๋ยวไลอันใกล้มาแล้วไลอันใกล้มาแล้ว ไลอันใกล้มาแล้ว
ไลอ้อนมาวันนี้แล้วค่ะ
ไลอันเดี๋ยวไลอันมาเดี๋ยวสวัสดีไลอันภูเก็ต เดี๋ยวไลอันมาเดี๋ยวสวัสดีไลอันก่อนภูเก็ตถอยหลังไปเลยเดี๋ยวหนูสวัสดีไลอันแล้วเนี่ย คุณเอ๋ถามว่าแม่ตุ๊กสวัสดีแม่ตุ๊ก
สวัสดีไลอ้อนนะแม่บอกแม่เป็นเยอะแล้วค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีไลอ้อน แสดงมายืนฟัง
บ๊ายบายลูกสวัสดีลูกไลอัน
สวัสดีไลอ้อนนะคะแม่มายืนจนรู้จังหวะไลอ้อน เป็นระยะเป็นระยะ
เป็นเยอะ
รักษาคนป่วยหน่อย เอาเข้าห้องดับจิตหน่อยไปหาหมอพรทิพย์
ลูกที่เคารพ สมมติว่าทำลูกที่บ้านเราทำไงลูกที่บ้านลูกที่บ้านด่า
นี่ ดูที่บ้านดา
ลูกที่ที่ไหว้
แม่บอกหมอไปหาหมอพรทิพย์หน่อยไปพิสูจน์ ว่ายังปกติดีไหม ลุกยืน
หาหมอปลาดีกว่าหาหมอปลาดีกว่า
หาหมอ ป้าบอกไปหาหมอปลา แกยืนจะรู้จังหวะไรอันขึ้นแล้วอาจจะขึ้นยังไรอันจะขึ้นยังผมโอ้
ไลอันจะขึ้นแล้วแล้วจะขึ้นแล้ว สวัสดีไลอันแล้วสวัสดีไลอัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอไลอันมาก่อนรออันมาก่อน
แม่บอกรอแป๊บนึง
เอาอันมาแล้ววันนี้
มาแล้ว เป็นระยะ แม่เพี้ยนไปแล้วค่ะ เมื่อกี้แม่ให้ถุงกระดาษครูเกตอ่ะ
นั่นแหละ
มันคืออะไรยังไม่ได้แกะ
ก็เนี่ยกำลังภูเก็ตอยู่ไหนเนาะ
มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงหน้าเอ้า
มีคนเต้นแล้วค่ะหนึ่งอัตรา
อะไรอ่ะ
ภูเก็ตเต้นแบบนี้
เออข้างหน้าเลยไลอัน
ไลอัน
แบบนี้นะ
ไม่เห็นแล้วนะ ติด อันมาแล้วเร็วเร็ว
ตอนนี้แม่แม่มาคอยแล้วค่ะไลอันแสดงเย็นนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาอีก
ลูกยังอยู่
ตอนนี้แม่แม่มาคอยนะคะเก้าอี้มีประมาณ40ตัวนะแต่ว่า จับจองแล้ว วันนี้มีไลอันนะคะแม่ เดี๋ยวมาดูเขามีอะไรขายกันมั่ง แม่แม่ปูเสือนั่งคอยแล้วดู แอบดูเลยแม่ปูเสือคอยเลยค่ะ
ปูเสือ
แม่มาไกลไหมแม่
อยู่แถวนี้อยู่
อยู่แถวนี้
อยู่บางนานี่เอง
เราจะรีบมาทำไมเนี่ยแล้วเล่นตั้งเย็นโอ้ยมีที่นั่งได้แล้วที่นั่งผม
เดี๋ยวไม่มีที่นั่ง มาตั้งแต่ห้างเปิดเลยเนี่ย
อ๋อ
ห้างเปิดจะมาเลย
เคยเจอไลอันหรือยัง
เคยเจอหลายครั้งแล้วค่ะ
เคยเจอแล้ว
แต่รู้จักภูเก็ตเลย
แฟนพันธุ์แท้
แฟนพันธุ์แท้
ภูเก็ตออก
รู้จักไหมใครกำลังคุยด้วย
ภูเก็ตไงใช่ไหมเจอรู้จักไปไหน
บางคนบอกไม่เคยเห็นหน้าหรอก
เออ
สวัสดีค่ะแม่
ได้เจอกันในนี้ประจำเลย
อ๋อดูประจำเลยครูเกตแอบถ่ายนะแม่และอันมีแต่สวยๆ
ขายทอดไลฟ์สดเลยดูประจำเลยเนี่ยดูในเนี้ย
วันนี้แม่ก็ดูไลอันอยู่ค่ะ
นั่งดูอยู่
ไลอันช่วยน้ำท่วมแม่ก็ดูเนาะ
ดูเมื่อวาน
เมื่อวานได้เยอะเนาะตั้ง11 ล้าน
11 ล้านกว่าแป๊บเดียวนะ เก่งมากสุดยอดเลยแต่ละคน
เก่งมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะแต่ละคนนะ
ใช่
มาร่วมด้วยช่วยกัน
แอบดูแม่แล้วกันปูเสือนั่งกันแล้วนะคะ
ไลฟ์สดเหรอ
แม่ไปหาเก้าอี้แบบนี้สิจะได้ไม่เมื่อย ค่ะเนี่ยหาเก้าอี้อย่างเงี้ยภูเก็ตมีเก้าอี้พับอย่างเงี้ย มีเก้าอี้พับอะพกติดตัวเลยถ้ามางานห้างอะบางครั้งเราต้องซื้อสินค้าหรือว่าเราไม่มีเรานั่งแบบนี้ดีกว่า เพราะว่ายืนไม่ไหวเนาะ
ทำไมมาเร็วคะมีที่นั่งอ่ะ
ฮะ
ทำไมมาเร็วคะมีที่นั่งอ่ะ
อ๋อเราไม่รู้หรอกเราจะมีหรือไม่มีเพราะทุกทีเราจะไปก่อนทุกครั้ง
เดี๋ยวมา
ค่ะ
เจอกันแล้วกัน
แอบดูเขาขายอะไรมั่งนะแม่ อ๋อนี่มีกะปิ มีกาแฟ
ผลิตภัณฑ์จากเห็ดค่ะ
อ๋อ กาแฟอะไรคะเนี่ย
กาแฟเห็ดหลินจือถั่งเช่าค่ะ
อ๋อกาแฟเห็ดหลินจือ
ใช่ค่ะจากฟาร์มเลยนะคะ
เห็ดหลินจือเขาบอกมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งจริงไหม
ใช่ จริงค่ะอันนี้จริง
จริงเขาบอกป้องกันมะเร็งจริง
ใช่ เพราะหนูอ่ะเคยป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวตอน 11 ขวบ แต่ตอนนี้ 31 แล้วก็คือหมอบอกว่าหายแล้วปกติ
เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
เนี่ยหาย
ใช่ หนูเคยเป็นลูคีเมียค่ะตอน 11 ขวบ
แล้วก็หายเพราะเห็ดหลินจือเหรอ
ใช่ หนูหาย หนูมั่นใจกับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลินจือถั่งเช่า
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นแคปซูลค่ะ หนูทำคุณพ่อกับคุณแม่ทำตั้งแต่ตอนไม่มีอย.อะหนูกินตั้งแต่ตอนนั้น จนตอนนี้ขายมาเป็น
อ๋อ
10 ปีแล้วนะคะ
เขาบอกว่าประสบการณ์ตรงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเขากินแล้วหาย
ใช่ หนูมั่นใจเลย
แล้วกระปุกเท่าไหร่
กินสิคะไม่กินจะรู้อ่ะ
กระปุกปกติ 900 แต่งานเนี้ย 500 3 กระปุก 1,000
เนี่ยอร่อยเหมือนกัน
เฉพาะในงานเนี้ยค่ะ
แล้วเราทานยังไงก่อนนอน
ใช่ ก่อนนอนค่ะ ถ้าคนปกติทั่วไปทานวันละแคปซูลก่อนนอนก็พอแล้วใช่
อันนี้ป้องกันหรือว่ารักษา
ป้องกันถ้าเกิ
ถ้าเป็นแล้ว
ดวันละ ถ้าเป็นแล้วอย่างตอนที่หนูเป็นอ่ะ หนูกินมื้อละ4แคปซูล4 เวลา
อ๋อปริมาณการกินเยอะขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าเรายังไม่ป่วยแค่แคปซูลเดียว
ใช่ใช่
ถ้าป่วยแล้วก็ตามอาการเลยถ้าหนักก็4 เม็ด8 เม็ดอ๋อแล้วแต่ว่าอาการ
ใช่ถูกค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แต่สามกระปุกพันเนี่ยโอเคเลยเนาะ
เนี่ยฉันกินนะ
ใช่ค่ะ ทานดีค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าความเข้มข้นขนาดไหน
1แคปซูลอยู่ที่500มิลลิกรัมค่ะ
คือความเข้มข้นของเห็ดใช้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ 500เลยค่ะ
เหรอเพราะว่าบางคนนะเขาบอกว่าเอาเห็ดแกะเอาแคปซูลแกะออกมา
ใช่ อา
แล้วมันจะเข้มข้น
อย่างนั้นก็ได้ บางคนไม่ชอบทานแคปซูล เอาไปผสมกาแฟผสมชาอย่างงี้ก็ได้ ใช่ค่ะ
น่าสนใจ
ได้เลย
สงสัยจะต้องซื้อละ
หนูแนะน
เดี๋ยวผ่านก่อน
คือหนูอะหนูจะไม่แนะนำของไม่ดีให้ลูกค้าเลย เพราะหนูอะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราแนะนำไม่ดี
อันนี้ผลิตที่ไหน
ผลิตที่ฟาร์มหนู
อ๋ออันนี้เป็นเจ้าของเลย
เป็นศูนย์การเรียนรู้
จ้า
ใช่ค่ะ
เจ้าของมาเอง
<chuckles>
จ้า
อันนี้คุณแม่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ลูกสาวอันนี้ไม่ใช่
ลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าประจำอ๋อ
ใช
ลูกค้าประจำ
่
ลูกค้าประจำใครเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวบอกแนะนำเลยเพราะตัวเขาเองหาย
ใช่ค่ะ ใช่ลองมาคุยกับหนูได้นะหนูยินดี
อ๋
แต่เขามาขายไว้
ให้ คำแนะนำใช่ค่ะเพราะหนูอะจะไม่แนะนำอะไรไม่ดีให้ลูกค้า
อให้คำแนะนำ โอ้ขอบคุณมาก อันนี้ขายกี่วันคะ
ถึงวันที่ 16ค่ะ
ถึงวันที่16เนาะ
ใช่ถ้าเกิดอยากไปที่ฟาร์ม
วันจันทร์ค่ะ
อะไรกินแล้วผอมมีไหม
ก็ได้ อะไรกินแล้วผอมใช่ไหม จริงๆทานกาแฟหนูได้นะ
กาแฟได้นะแต่
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันขับไขมันให้ด้วยนะ
อันนี้อ้วนมาก
ทั่วไปนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับกล้อง แล้วเขาบอกว่ากินอันนี้แล้วผอม กระปุก ผอมจริงไหมต้องคนนี้ทดลองแล้ว
ได้
อันนี้กระปุกเท่าไหร่
อันนี้กล่องละ200ค่ะ 3 กล่อง500 มี10 ซอง
กล่องละ 200 มีกี่ซอง กล่องเท่าไหร่นะคะ
10 ซอง
10 ซองแสดงว่า1 เดือน1
ใช่
เดือนกิน3ก็ 600 ต่อเดือน
ใช่ค่ะ ใช่
หอมหอมมาก
3 กล่อง500
เอา3 กล่อง 500 500กิน1
ใช่
เดือน
ใช่ค่ะ
ลดสัก 5 โลก็ดีแล้ว
อา กล่องหนึ่งเลย
ตรงนี้เป็นหลินจือทางเช่าเลยนะกินเพื่อสุขภาพเลยค่ะตรงนี้เขาขายอาหารเพื่อสุขภาพเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินชมต่อเดี๋ยวมานะคะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เป็นอาหารแห้งเนาะ ปลาหวาน ข้าวเกรียบ ของขายเยอะมากค่ะแม่ ตะกร้าก็มีนะคะ ของทานก็มี พวกเทียนหอมก็มี อันนี้หมวกสวยมากเลย กระเป๋าสาน สินค้าเยอะเลยค่ะ ตรงนี้ขายแชมพูยาสระผม เป็นแชมพูสมุนไพรเนาะขจัดรังแคกันผมร่วง
นี่ ไรอันมากี่โมง
ไรอันเหรอคะ เขาบอกว่าไรอันร้องเพลงเพราะคุณลุงมารอไรอันรอไหวไหม6 โมงอ่ะ
โอ้โห
ไม่ไหวเหรอ
นี่ผมไปธนาคารก่อน
เอาไปแบงก์ก่อนแล้วกลับมาใหม่เนาะ
ครับ
ไปธุระก่อนแม่จะรอเฉยๆเหมือนพวกนั้นไม่ได้เนี่ยกลุ่มนู้นเขารอเลย กระเป๋าตรงนี้สวยมากเลย สินค้าเสื้อผ้าก็มีนะคะ ว้าวเสื้อผ้าที่สวย รองเท้าก็มีกระเป๋าน่ารักน่ารักก็มี โอ้สินค้าเยอะมาก อาหารก็มีนะคะมะม่วงเบา อ๋อมีน้ำจิ้มสารพัดแบบเลย กะปิ
ปลาหวานอร่อยนะคะ
มีปลาหวานอร่อยว้าวทำเป็นกะละมังใหญ่เลย กะละมังใหญ่มาก ตรงนี้เป็นปลาต้มเค็ม ปลาสลิดตัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะแม่ ปลาสลิดตัวใหญ่ ว้าวตัวใหญ่มาก แม่ดอยเป็นอะไร แม่ยัง เฮ้ยดูหน้ากระดูก นี่แฟนแม่เล็กค่ะ
ไปจุดแม่เล็กเลยแม่เล็ก
มีคนลงไปนอนกิ้งกับพื้นเลยค่ะได้นั่งที่ไม่สมใจค่ะ วันนี้ วันเสาร์สีม่วงนะแม่ผมสีม่วงชุดสีม่วง
กระดูกแทบหัก
วันนี้แม่ดอยมาลูกใหม่และอาจจะจำได้ไหมแม่
ก็จะได้จำหัวไม่ได้ เพราะจำได้ข้าง อะไรลุก ลุก
ไปท่านี้เลย
ลุกออกจากโต๊ะ
วันนี้แม่ดอยเขาไม่โชว์ผมแล้วค่ะ แม่อยากเป็นแม่ดอยนะวันที่แม่ดอยจูงมืออะไรอันที่บันไดเลื่อนสนามบินน่ะ แล้วแม่ดอยจะมาปิดผมทำไมทุกคนไปหาซื้อวิกกันเนี่ยแก๊งเนี่ยมันหาผมกันเนี่ย
อย่าโอ้ยผมจะเสียทรงหมดแล้วไม่เป็นไรได้
อันนี้เวทีนะคะ